ตอนเพื่อนไม่แท้ วันเบื่อเบื่อที่แสนจะเบื่อ เฮ้อ เปิดดูรายการทีวีหน่อยดีกว่า เผื่อจะมีอะไรแก้เบื่อนิดหน่อย
คุณใส่บิกินี่ยังไงให้ไม่แน่นปีต้องบิกินี่สกุชชี่ฟิตฟิตค่ะ แม้แต่สถานการณ์ที่ไหนคุณก็ต้องใส่ได้ค่ะ ใส่เต้นกลางเยาวราชแบบลิซ่าก็ยังได้ค่ะ แม้แต่ใส่ในบ้านจนสะดุดตาผู้ชายอุ้มขึ้นเตียงก็ยังได้ค่ะ ใส่หน้าบ้านคนอื่นก็ยังได้ค่ะ ใส่เต้นหน้าร้านจนแม่ค้าควักปืนยิงก็ยังได้ค่ะอ้าวันนี้โปรพิเศษบิกินี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะจ๊ะ ว้า
ว้าว โทรหาเพื่อนป่านดีกว่า จะรับไหมนะ
นี่มันนางจีจี้นี่โทรมาทำไมกัน
ไงแกไปซื้อของกันไหมอีอี
ว้ายมีอีอีด้วยเอะเอะแกพอดีว่าฉันไม่สบายนะเอาไว้เจอวันพรุ่งนี้นะแต่ไม่รับประกันว่าฉันจะมาพอดีว่าฉันจะได้ไปสวีทกับผู้ชายนะจ๊ะที่รักคนที่หนึ่งนะคะแล้วก็ที่รักคนที่สองนะคะมาค่ะที่รักมาตามมาตามมาค่ะเลิศค่ะ นี่ค่ะผัวกูเองค่ะสองคน
โอ๊ย วันนี้ละเซ็งจริงๆ ไปคนเดียวก็ได้ อย่ามาง้อกูละกัน เอิ่ม ว่าแต่ร้านบิกินี่อยู่ตรงไหนกันนะ โอ้ เจอแล้ว บิกินี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว บิกินี่ที่ฉันใฝ่ฝัน มันสวยมากๆ แม่ค้าคะหนูเอาตัวนี้ค่ะ เอ๊ะ นั่นมันอีนางป่านนี่ โอ๊ย บอกว่าจะไม่มากับฉัน แต่ก็มาคนเดียวนี่เองหืม หน่อยแน่ต้องไปเคลียร์กับมันและ ขอโทษนะคะ
อะไรคะอ้าว
นี่เหรอเป็นไข้ คนเป็นไข้ไรมาเดินช้อปปิ้งอยู่นี่ โอ้ my god เธอนี่นะ เพื่อนแท้หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นี่ เราไม่ใช่เพื่อนกัน เราไม่รู้จักกัน bye bye จ้า
เดี๋ยวก่อนจีจี้เดี๋ยว